รู้เนื้อความในอีเมลฉบับที่2แล้วหมอเบคจะทำอย่างไรต่อไป เดี๋ยวมาฟังกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachii Book สมุดเรื่องเล่าภาพยนตร์โรงเล็กในจินตนาการของคุณ อย่าบอกใคร EP ที่ 8 ผมกลับถึงบ้านตอน 2:00 คลานขึ้นเตียง มองเพดานพลางวางแผนคร่าวๆในใจ ก่อน 5 โมงเย็นพรุ่งนี้ ผมคิดเอาไว้แล้วว่าจะต้องทำอะไรบ้าง แกรี่ลามอน รู้ว่ารีเบคก้าภรรยาของเขาเป็นคนรักอิสระ บ่อยครั้งที่เธอกลับบ้านดึกดื่น หรือบางทีก็นอนค้างที่สตูดิโอ ดังนั้น เมื่อเขารู้สึกตัวตอน 4:00 แล้วเห็นว่าเธอยังไม่กลับ เขาจึงยังไม่ค่อยตื่นตกใจเท่าไหร่นะ แต่พอรุ่งเช้าเขาโทรไปที่สตูดิโอและได้ยินแต่เสียงตอบรับอัตโนมัติ จึงทำให้เขาเกิดความกังวลขึ้นมาอย่างมาก แกรี่รีบโทรหาอาตูโรผู้ช่วยของรีเบคก้า บอกว่าติดต่อเธอไม่ได้ อาตูโรจึงรีบออกจากบ้านตรงไปที่สตูดิโอในทันที เมื่ออาตูโรไปถึงก็เห็นประตูห้องมืดแง้มอยู่ เมื่อผลักเปิดก็เจอร่างไร้ลมหายใจของรีเบคก้า นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น รุ่งขึ้น ผมทำตามแผนที่คิดเอาไว้ ขับรถไปยังแผนกนิติเวช เพื่อพบกับหมอชันสูตรฮาร์เปอร์ เมื่อไปถึงผมก็ถามถึงผลชันสูตรของเอลิซาเบธ หมอฮาร์เปอร์บอกว่าข้อมูลเมื่อ8 ปีที่แล้วถูกเก็บไว้อีกที่ แล้วเขาจะดูให้ เมื่อผมถามถึงเหตุการณ์ตอนที่เขารับศพเอลิซาเบธ และสงสัยว่า FBI เข้ามาเกี่ยวข้องได้อย่างไร ทำให้ผมรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างหนึ่งว่า หมอฮาร์เปอร์ไม่ได้เห็นศพมีรอยน้ำอักษร K แล้วจึงเรียก FBI แต่เป็น FBI ที่แจ้งว่าศพมีรอยหน้า แล้วมาที่นิติเวชก่อนศพจะถูกส่งมาถึงเสียอีก ขณะกำลังจะสอบถามต่อไปก็มีเพจเรียกตัวผมไปรักษาคนไข้ฉุกเฉินที่คลินิกเสียก่อน เมื่อนักสืบดีมอนเตและคลิงสกีแผนกฆาตกรรมมาถึงที่เกิดเหตุ ก็เข้าสอบปากคำอาโตโรและแกรี่ พอทั้งคู่ถามถึงเหตุการณ์ผิดปกติ อาโตโรจึงบอกว่าก่อนตายรีเบคก้ารับโทรศัพท์จากเบค และดูท่าทางไม่ค่อยสบายใจ หลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมง เบคก็แวะมาหาเธอ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา คาสันก็นำหมายค้นไปที่บ้านหมอเบค คน8คนของคาสันถลันเข้าไปในบ้านและแยกย้ายกันค้นหา พวกเขาต้องเร่งทำงานก่อนที่เฮลสเตอร์คลิมสตีนจะตามทัน ปกติ FBI กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นไม่ค่อยจะกินเส้นกันนะ แต่ก็มีบางครั้งที่ต้องร่วมมือกัน ครั้งนี้ แม้ดิมอนเตและคลิงสกีจะไม่ค่อยพอใจเมื่อคาสันและสโตนบุกไปที่สตูดิโอของเรเบคก้า แต่เพราะต้องการหาหลักฐานจึงต้องพึ่ง FBI ให้ออกหมายค้นชนิดด่วนสุด หลังจากได้แล้วทั้งหมดจึงตรงมาที่บ้านของหมอเบคด้วยกัน ไม่นานหลังจากนั้น ที่ถังขยะใกล้ๆบ้าน FBI คนหนึ่งก็เจอถุงมือยางที่ถูกโยนทิ้งในนั้น ครึ่งชั่วโมงต่อมาก็มีเสียงจากโรงรถให้ทุกคนเข้าไปดู ในถังขยะมีปืนพกขนาด 9 มม.กระบอกหนึ่งถูกหนังสือพิมพ์ปิดอยู่ เสร็จแล้วล่ะ สโตนผิวปาก แต่คาสันไม่พูดอะไร เอาแต่มองเจ้าหน้าที่เก็บหลักฐาน พลางขมวดคิ้วมุ่นยังใช้ความคิด ผมรีบกลับเข้าคลินิกเพื่อตรวจคนไข้ฉุกเฉิน ซึ่งก็คือทีเจนั่นเอง เขาบาดเจ็บที่แขนเพราะประตูหนีบ ถ้าเป็นเด็กคนอื่นฉีดยาฆ่าเชื้อก็กลับบ้านได้ แต่ทีเจเป็นโรคเลือดออกไม่หยุดจึงต้องการให้รักษาเป็นพิเศษ ทุกครั้งที่ผมเห็นทีเจ ก็ทำให้นึกถึงครั้งแรกที่ได้เจอไทริสพ่อของเขา ตอนนั้นไทริสก็หืดกระหอบพาทีเจมาที่ห้องฉุกเฉินโดยอาการสลบสลาย เส้นเลือดในจอตาของเด็กน้อยแตกทั้งสองข้าง พอหมอตรวจเจอดังนั้น จึงแจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาจับตัวไทริสใส่กุญแจมือในทันที เพราะต่างสงสัยกันว่าเด็กจะถูกทารุณกรรม ไทริสตะโกนด่าเอะอะโวยวาย ตอนนั้นผมผ่านมาพอดี มีตำรวจ2นายและผู้หญิงคนหนึ่งจากหน่วยสงเคราะห์เด็กมาที่โรงพยาบาลด้วย ไทริสพยายามอธิบายแต่ไม่มีใครฟัง บ่อยครั้งที่เด็กถูกทารุณกรรมจากคนใกล้ตัว เมื่อพ่อแม่อุ้มเด็กอายุ3 ขวบมาที่ห้องฉุกเฉินแล้วบอกว่าตกเก้าอี้บ้างไฟลวกบ้าง แต่ผลสุดท้ายคนที่เป็นผู้กระทำจริงๆกลับเป็นแฟนคนล่าสุดของแม่หรือว่าพ่อเด็ก ทีแรก ผมก็คิดเหมือนคนอื่นๆ แต่เอะใจคำพูดของไทริสที่พยายามอธิบายอาการของลูกชายตัวเอง ผมจึงถามว่าทีเจเกิดที่นี่ใช่หรือเปล่า พอไทริสบอกว่าใช่ ผมจึงเข้าไปเช็คประวัติ แล้วก็รู้ว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทีเจมาที่โรงพยาบาล มีประวัติว่าพอเกิดได้2 อาทิตย์แกก็ถูกพามาโรงพยาบาล เพราะเลือดไหลจากสายสะดือ ผมเลยเอาเลือดไปตรวจแล้วก็พบว่า ทีเจเป็นโรคฮีโมฟีเลียหรืออาการเลือดไม่แข็งตัว ในตอนนั้น ข่าวดีก็คือไทริสพ้นข้อกล่าวหา แต่ข่าวร้ายก็คือ ทีเจต้องตาบอดทั้งสองข้างนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไขกุญแจมือให้ไทริส ทุกคนผละจากไป แต่ไม่มีใครเอ่ยขอโทษ ที่เข้าใจผู้ชายคนนี้ผิดสักคำหลายครั้ง เราก็ตัดสินคนจากภายนอก ซึ่งความจริงแล้วตรรกะนี้ใช้ไม่ได้เสมอไป และกับทุกคน นับตั้งแต่นั้นมาทีเจก็เป็นคนไข้ที่อยู่ในความดูแลของผม ทางฝั่ง FBI กับนักสืบ หลังจากเก็บหลักฐานจากบ้านหมอเบคไปเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าพบอัยการ แลนไฟผู้ช่วยอัยการ นั่งล้อมวงประชุมกับ FBI คาสันกับสโตนและนักสืบดิมอนเตกับคลิงสกี เอาละ สรุปให้ฟังหน่อยว่าทำไมต้องออกหมายจับหมอนี่ คลิงสกีรายงานว่า รีเบคก้าเชถูกจ่อยิงที่หัว2 นัด ด้วยปืนขนาด 9 มม. พอเข้าไปค้นก็พบปืนกระบอกนี้ในโรงรถของหมอเบค ทดสอบวิถีกระสุนแล้วเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุ ในบริเวณใกล้เคียงกันก็ได้พบถุงมือยางที่ถังขยะ มีเขม่าติดอยู่ และเจอเส้นผมสีเดียวกันกับสีของเหยื่อด้วย คลิงสกีจบรายงาน แลนไฟอัยการจอมทะเยอทะยานลูบคางอย่างใช้ความคิด ทุกคนในห้องกำลังนึกถึงการแถลงข่าวทางโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ มีแต่คาสันที่นั่งนิ่ง หัวคิ้วขมวดมุ่นเหมือนมีอะไรคาใจ อย่างเช่นการเจอเครื่องดักฟังในบ้านหมอเบค ที่ไม่มีใครเอ่ยถึงเลย มีเจ้าหน้าที่ FBI มากดกลิ่ง จะเข้ามาขอสอบปากคำลินดา ดีที่ชอนน่าอยู่ด้วยและไล่ให้ไปคุยกับทนายเฮลสเตอร์ ลินดาสงสัยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ชอนน่าจึงเล่าเรื่องรูปถ่ายของอลิซาเบธให้ลินดาฟัง พร้อมกับบอกว่าตำรวจคิดว่าเบคซ้อมเมีย ขณะที่คุยกัน เฮลสเตอร์ก็มาหา เมื่อเจอหน้าก็ถามว่า ช่างภาพที่ชื่อรีเบคก้าเชพวกเธอรู้จักหรือเปล่า รู้สิแต่ไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้ว เนอะลินดา ใช่ รีเบคก้าเคยเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กับเอลิซาเบธ ทำไมเหรอ เธอตายแล้วนะสิ ถูกฆ่าเมื่อคืนนี้ ตำรวจสงสัยว่าเป็นฝีมือของเบค ทั้งสองฟังอย่างตกตะลึง ชอน่าตั้งสติได้ก่อน จึงบอกว่าเมื่อคืนเธออยู่กับเบคถึง4 ทุ่ม เสียงโทรศัพท์ของเฮลสเตอร์ดังขึ้นขัดจังหวะ เมื่อเธอวางสายก็หันมาบอกกับชอน่าและลินดาว่า ตำรวจออกหมายจับเบคแล้ว ให้เวลาเขามอบตัว1 ชั่วโมง หมอเบคจะโดนจับหรือไม่ และเรื่องนัดหมายล่ะจะเอาอย่างไรต่อไป มาฟังกันต่อใน EP หน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ และพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ